กินข้าวมึงโดไปแนวใดวะ
<laughs>
ครับ
กินข้าวไงจะลงเดือด สุดยอดปะล่ะ
สุดยอด
อุ๊ยมีตี้ลงด้วยนะเธอ
กี่ตัว
มาเหอะ
เกินไป
เฮ้ยเรารอเลยเอาชุดเขามาใส่ อืม โอ้โหดูไปเหมือนกับสองผัวเมียพี่เมื่อกี้ไอ้ผมยิง
สองหัวเต้น
บท
อืมสองผัวเมีย
เต้นเต้นสอง
ตี้แบบว่า
ไม่บอด
ไม่บอดไม่บอด
ตัวไหม
อืมสวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ไม่มีตัว วันมีตัว
โอ้โหแล้วอีมอนก็ยังไปอย่างไวเลย
หลังหลังกล่อง
เฮ้ยเขาวิ่งเขาวิ่งเหรอ เอาพี่ยิงไม่โดนเหลือกี่ตัวเนาะ อยู่ตรงหลังหินนะ วนแล้วเหรอ
ดูในบ้าน
เฮ้ย
ตัวนึง
ตรงไหนอะ
มุมนี้ มุมเลยมุมเลย มุมเลย
เฮ้ยบ้านกูมีคนวะ
ใครยิงวะ
คน
กินข้าวแป๊บ
ใครยิงมาวะ
คน
คนพี่ทั้งหมดเลย
บนเขานี้
ระวังระวัง
บนเขา
มันยิงพี่เมื่อกี้
กูเองกูเองเพื่อน
เกือบเกือบตุย
Thank you.
สวยสวย
ตัวลง ลุย
เฮ้ย ลงเหรอ
พี่อันนี้หน่อยพี่อัน ทำยาอยู่
ทางซ้ายระวังชุบไม่ได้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 ตรงนี้ชุบไม่ได้เพื่อน
มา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 
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ได้เพื่อนทางนี้ได้
ว้า
<coughs> หมดตี้ไปดี
อืม
ตี้อะไรเนี่ยตี้พม่าเหรอ
อืม
Thank you.
ตบครับ ว่าจะไปเอายาสักหน่อยเหี้ยกดไม่ติดเลย
เฮ้ยโคตรว่ะ
ขอบคุณ พันห้าร้อย ติดตามนะครับ
มาม่าติดคอ
มาม่าติดคอเลย ต้องให้ลูกทุบมา
วันมาม่าติดคอลูกเอาน้ำให้แม่สอนหน่อย
โอ้โห
อู้
เฮ้ยหลังเขามอน
หลังนี่หว่า
บ้านชุบมีคน
โอ้โห
เอ้า
เออ
อุ้ย
โอ้โห
บ้านชุบมีตัวขอบคุณครับ
อืมอืมอืม มันจ๋า รถรถรถเห็นรถบ่ละมอน มันชุบหมูอยู่มอน
อืม
เนี่ยหนีแล้วผม
ตาย ทิ้งดอก
ป้าต้องออกไปนู่นเลยเขา
แถวนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ที่รักอ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ อะไรเนี่ย มาขายเหรอคือเนาะ เออ
หืม
ฮะ โอ้แล้วน้ำลายอ่ะดิ <laughs> เออ
เอาน้ำแม่ไปใส่ได้นะลูก แม่ไม่อืด
ขอประทานโทษนะครับ
โอ้ปวด
อันนี้ขนาดขอประทานโทษนะเนี่ย
เพื่อนเป็นงูสวัสด์
ขนาดขอประทานโทษนะเนี่ยโอ้โหเจ็บหมดเลยอ่ะช้ำหมดเลยอ่ะ
อืม
เหม็น
อ่ามันไม่ปวดขี้อ่ะ
เดี๋ยวเจอหนูบ้าง
ไม่ปวดขี้อะไรอ่ะ
นี่มี airdrop ด้วย
เฮ้ย
คนคนซ้ายมือ
แพ้ ขอให้แพ้
แผล
ขอให้โดนเขายิงตาย
อย่าพึ่งเดี๋ยวพี่
ขอให้โดนเขายิงตาย
เหนียง อย่าให้เขาโดนยิง
ขอให้เขายิงตายเดี๋ยวนี้
นี่พี่พี่น้องๆพี่รออยู่ดิ <laughs> รอพี่ชุบอยู่
ควรตอน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตายให้พี่เกิดก่อน
<laughs> พี่ออนพี่ออน
ยิงตาย
คนบอล
พี่พี่ออนบอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งตายให้พี่เกิดก่อน
เดี๋ยว
<laughs> ไปไปชุบทางไหนได้พี่พี่ออน
นั่นแหละในเสาอะแหละ
มีตัวปะ
มีตัวแบบไม่มีมั้ง
อื้อหือ
ยังไม่มีใครมาฟาร์มเลยนี่
I'm recalling a teammate.
ถามแล้ว ดูยังไงไม่สั่ง
Thanks.
โอเคชุบเสร็จแล้ว
ฝากล่องเปิดโลกเอาก็เหลียวบ่เห็นเนาะกันผู้เฒ่าเนาะสู
เออ
<laughs> โอ้ก็อย่าหายหลาย
แผงเข้ามายังอยู่
โมโห เออรู้อยู่ดอกว่าโมโหหิวอะนะก็อย่าหายหลาย
แผงอยู่ มี ตัว
Watch out!
อุ้ย ตรงไหน
ไงดอก
แอป โอ้ ไม่ได้อยู่พี่คนอยู่คนละฝั่ง
อืม พอดมาเอาไอ้ดอกเราแล้ว บอดมาเอาไอ้ดอกเราหมดแล้ว เออบอดชุดเท่ฮะ
เออบอทแม่งลูกรัก จี เอ็ม ชุดมันแต่ละชุดนี่นะ นั่นจะโดนสกรรมไหม
อืมเมื่อกี้
ไม่หรอกเนาะ
เมื่อกี้ผมโดนทุบเกือบเกือบตายพี่ ผมตดเมื่อกี้ รอด
อันนี้กูก็ชอยยังบ่ได้เลย
รอด รอด รอดจากโดนทุบมา
อิ่มแล้วบ่
ยังยัง จานที่สอง
อุ้ย
เออ หากินมาม่าห่อเดียวเอง โอ้ย อาหารมื้อแรกของวันจุก
อืม
จุกว่ะ
สงสัยอืมมาม่าจะยาวเกินไป
ใช่ <laughs> เฮ้ยกูก็เมียกับมึงเด้
ฝากกดติดตามลุงช่างด้วยนะครับ มาเป็นสปอนเซอร์ลุงช่างได้นะครับ
เหลือแค่เก้าเอ้ยเหลือแค่กี่ตัวห้าตัวเอง
ห้าตัว
อุ้ยเจอแล้วพี่อ้อนเจอแล้ว มันวิ่ง
Marked a location.
ครับผม
มันวิ่งอยู่ข้างหลังบ้านชูปะม่อน
เขาอยู่เขา
อืม น่ะมันยิงกันนะ
ยิงบอด ไม่ไม่ยิงบอดอยู่บนเขานู่น ตัวนึงลงมา บ้าน
Watch out!
เฮ้ยไผยิงกูวะ
ตัวซ้ายตัวขวา มันวิ่งไปแล้วซัน
เข้าวงเข้าวง
มันอยู่ตรงนี้ม่อน
Marked a location.
โดนเข้าหัวไปเม็ดหนึ่งเมื่อกี้
กูสิเข้าวงแนวใดวะ
โอ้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 มันยิงพี่
แต่มันอีกหิน
โอ้
มันยิงพี่
อ๋อ
โอ้โหหินนี้
Marked a location.
อยู่หินนี้เลย
Help!
โอ้ย
เอ้อไผยิง
ตามระวัง
Help!
โอ้ย
เอาไม่ตาย
ย้อนระวังนะเบ้เหลือพี่คนเดียว
น้ำมันไม่ตาย
Watch out!
เอ้
โอ้
ยมันขึ้นมาซ้ำเลย
พี่มอนไม่ได้ใส่หูฟังเล่นนี่มอนมันไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
เอาไงดีวะเนี่ย
อยู่บนเขามีสองตัวฝั่งนี้ฝั่งเขาใหญ่
Thank you. Help!
โอ้
เอ้า
อือ
Help!
เนี่ยวิธีเกินของวง
เอ้า สองฝั่งเลย
ขอลากสักตัวสองตัวนะ
เอ้า ซันมันคนละตี้ว่ะ
คุณภาพพี่
อ้าว มันหาพี่ไม่เจอ
มาแล้ววิ่งซ้าย
สายตัวหนึ่งเนาะ
ซ้ายมือซ้ายมือตรงเนินซ้ายมือไม่ไม่ซ้ายมือ
เอาตัวไกลๆตัวหนึ่ง
ตรงบ้านอะ
สายหนึ่งเนาะ
ตามศพอยู่
ฝั่งนู้นตัวหนึ่งนะ
Marked a location.
ไงวิ่งหลังหลังหินหลังหิน
ครับพี่ โอเคโอเคโอเค
แล้วก็ ตรงนี้กำลัง
เนี่ย
Marked a
วิ่งไป
วิ่งละ
location.
ไม่มีคูณไกลพี่ผมยิงไม่อยู่แน่เลย
สามตัว
แล้วมันอยู่คุณภาพกันแน่นอน
ขำอ่ะมันหาพี่อ้อนไม่เจอพี่อ้อนใส่ชุดมนุษย์เขียวอยู่อ่ะ
เอ้า
เนี่ย สวย แล้วระวังฝั่งซ้าย
วงมา
โดนแน่โดนของมันแน่ตอนนี้ผม
โอ้
อืมจะลากหน่อย มันให้มันเกิดไง <coughs> พรุนหมดเลย โดนทั้งยิงโดนทั้ง